สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลเซเว่นเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันอังคารที่ สิบหก เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันนี้จะมีอยู่ สาม คู่ สอง มุมนะครับที่เราวิเคราะห์กันวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบาร์เซโลนาครับปะทะปารีสแซงต์แชร์กแมงครับในเวลาตีสองตรงครับคู่ต่อมาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันเลยครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับปะทะแอตเลติโกมาดริดครับในเวลาตีสองตรงคู่สุดท้ายนะครับเป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเซาท์แฮมป์ตันครับปะทะแพสตันนอร์ทเอนด์ครับผมในเวลาตีสองตรงครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball เซเว่น เอ็ม ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับระหว่างบาร์เซโลนาพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับผมเป็นรอบที่แปดครับเกมที่สองการเจอกันล่าสุดนะครับเจอกันล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเปิดบ้านแพ้ไปสองประตูสามในบ้านบาร์เซโลนาปารีสแซงต์แชร์กแมงบุกไปถล่มได้สี่ประตูหนึ่งครับภาพรวมการเจอกันบาร์เซโลนาเหนือกว่าหน่อยนึงครับถ้าทีมทางฝั่งบาร์เซโลนาครับกุนซืออย่างชาบี้เฮนเดสครับผมยังมีนักเตะบาดเจ็บอยู่สองรายได้แก่อเรฮันโดบันเดกับและกาวีครับส่วนเปรดี้เนี่ยผลงานทำได้ดีครับเนื่องจากการลงเป็นตัวสำรองในเกมที่แล้วเนี่ยอาจจะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนี้ครับโดยการจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับโดยใช้โรเบิร์ตเรวันดอฟสกี้ลงล่าตะข่ายเกมในวันนี้ครับชอบทีมทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์กแมงครับกุนซืออย่างรุยเอลิเก้ครับข่าวดีจะได้ตัวของอาลอฟฮาคิมี่ครับลงเล่นเป็นตัวจริงหลังโดนแบนและน่าจะได้ยืนเป็นตัวจริงแบ็คขวาจะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามรายได้แก่เซอร์คิโอริเก้เรวินคูซาวาแล้วก็นอร์ดี้มูคิเร่ครับผมวังคิเรียนเอ็มปาเป้ลงล่าตะข่ายเกมในวันนี้ครับทางฝั่งทัศนะครับเจ้าบ้านมั่นใจแน่ครับเพราะเกมล่าสุดบุกไปชนะและตุนไว้แล้วหนึ่งประตูครับเกมล่าสุดในลีกก็บุกไปชนะกาดิสหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับฟอร์มตอนนี้เนี่ยพร้อมชนทุกทีมครับชนะหกเกมติดต่อกันในบ้านเนี่ยชนะสี่เกมติดต่อกันเกมที่แล้วราฟินญาเนี่ยเหมาไปทั้งหมดสองประตูครับเกมนี้โรเบิร์ตเรวันดอฟสกี้น่าจะได้ยิงครับผมทีมเยือนเกมแรกเนี่ยแพ้คาบ้านเลยครับเกมนี้ต้องลุยแล้วล่ะครับเกมที่แล้วเนี่ยในลีกไม่ได้พักเต็มๆเลยต้องรอเช็คปัญหาทางเกมรับแต่ได้ฮาคิมี่มาคงจะดีขึ้นครับสี่เกมเยือนในรายการนี้ชนะได้แค่หนึ่งเกมเนี่ยน่าเป็นห่วงเหมือนกันเลยครับแนวโน้มเกมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านได้เปรียบอย่างมากครับคงไม่เน้นเร่งเกมบุกแลกคอเกมรอทีมเยือนผิดพลาดแล้วรอลงโทษทีเดียวครับส่วนทางทีมเยือนเนี่ยต้องเปิดเกมแรกสถานเดียวแล้วครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วแต่ผลงานในรายการนี้เนี่ยทีมเยือนแทบจะหาชัยชนะไม่ได้ครับคาดว่ายังไงเจ้าบ้านเนี่ยก็ไม่น่าจะแพ้น่าจะชนะได้โดยใช้เกมสวนครับผลบอลที่คาดครับสองประตูหนึ่งครับฟันธงครับต่อบาร์เซโลนาครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกครับระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับพบกับแอตเลติโกมาดริดครับรอบแปดทีมเกมที่สองแล้วครับการเจอกันล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองครับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะไปสองประตูหนึ่งครับเจอกันที่ผ่านมาภาพรวมก่อนเกมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยชนะได้แค่หนึ่งเกมครับถ้าฝ่ายแอตเลติโกมาดริดชนะสองเกมครับเจอกันทีไรก็เก่งในบ้านใครบ้านมันตลอดเลยครับถ้าทีมทางฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับกุนซืออย่างเอดินเตอร์ชิตครับเป็นมีชื่อของราเบนเบลเซเบนี่ครับขณะที่เซบาสเตียนอันแร ยังต้องรอทดสอบความฟิตหลังเกมวันเสาร์ลงได้สิบนาทีเจ็บโดนเปลี่ยนตัวออกดอนเยลมาเรนเนี่ยน่าจะกลับมาลงเป็นตัวจริงหลังเกมลีกได้พักครับผมเกมชุดนี้น่าจะจัดชุดใหญ่เท่าที่มีครับหวังว่าดอนเยลมาเรนจะเป็นแล้วก็นิคาร์ดฟลุกคูดจะโชว์ฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้งครับสำหรับทีมทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดครับกุนซืออย่างเดียโกชิเมโอเน่ครับจะมีชื่อของเมฟิสเดอปายมาริโอเฮอร์โมโชเช่นเดิมเลยครับน่าจะเป็นตัวจริงเดิมในเกมแรกที่เจอกันโดยใช้อองโตเน่กริสมัสลงและตะข่ายเกมในวันนี้ครับทางฝั่งทัศนะครับเจ้าบ้านดีขึ้นมาหน่อยครับเกมลีกล่าสุดชนะได้แล้วครับบุกไปชนะการ์ดบัตสองประตูหนึ่งครับโดยมีความมั่นใจมากขึ้นเกมในบ้านยังพอใช้ได้ครับเกมในบ้านชนะสี่จากหกเกมครับปัญหาหลักรายการนี้เล่นไม่ดีเท่าที่ควรครับเกมที่แล้วยังมีทีเด็ดสำรองอย่างเซบาสเตียนอัลเดอร์ที่เข้ามาช่วยยิงปิดท้ายเกมครับสำหรับทีมเยือนล่าสุดเนี่ยสัปดาห์เปิดบ้านชนะกิโรนาไปได้สามต่อหนึ่งครับเรียกความมั่นใจได้สุดๆครับแต่ปัญหาเกมแรกเนี่ยชนะแต่แทบจะครองบอลไม่ได้เลยเกมนี้จัดชุดเดิมลงสนามครับปัญหาชุดนี้เกมรับเสียประตูสิบเกมติดต่อกันแนวโน้มเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านเกมที่แล้วเนี่ยแทบจะพับสนามเล่นได้แต่ยิงน้อยครับเกมนี้ต้องเปิดแลกแล้วครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วทีมเยือนปัญหาเกมรับเสียมาตลอดครับเกมนี้รับรอสวนตามเดิมเลยครับถ้าได้ประตูสวนกลับก็ไม่น่าแพ้ครับแต่เมื่อไรได้เสียประตูก่อนหน้านี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันครับเพราะเกมรับไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรครับสกอร์ที่คาดครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะสองประตูหนึ่งครับฟันธงครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เก่งในบ้านใครบ้านมันครับสำหรับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอล อี เอฟ แอล Championship ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันครับปะทะกับเพรสตันนอร์ทแอนด์เป็นเกมที่สามสิบหกแล้วนะครับผลงานการเจอกันล่าสุดเดือนตุลาคมครับเพรสตันแอนด์เปิดบ้านเสมอกันไปสองประตูสองครับเจอกันสิบเกมล่าสุดเซาท์แฮมป์ตันครับชนะสี่เกมเสมอสามแพ้สามครับทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันครับเหนือกว่าอยู่นิดหน่อยครับแต่ถ้าตัดเกมกระชับมิตรออกเนี่ยน่าจะชนะเท่ากันเลยสามเกมเท่ากันเนี่ยพอดีพอดีเลยครับสำหรับทีมทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันครับผมกุนซืออย่างรัชเชลมาตินครับจะมีคนบาดเจ็บอยู่ได้แก่สองคนคือฮวนรอริออสกับรอยสจวตครับผมเกมนี้หวังพึ่งกองหน้าตัวเก่งอย่างอดัมอาร์มสตรองลงล่าตะข่ายเกมในวันนี้ครับทางฝั่งสภาพทีมอย่างเพรสตันนอร์ทแอนด์ครับผมกุนซืออย่างไรอันโรครับจะไม่มีชื่อของเบนจามินไวท์แมนแบรดพาวแล้วก็ส่วนของวิลเลียมมิลาดรอทดสอบความฟิตต่อไปครับทางฝั่งทัศนะครับเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้สามต่อสองครับชนะสองเกมติดต่อกันเลยครับห่างอันดับสองอยู่ที่เจ็ดคะแนนครับแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งคะแนนห่างอันดับสามอยู่หกคะแนนแต่แข่งน้อยกว่าสองเกมครับแต่ที่สามเนี่ยกับที่สี่ไม่มีผลเลื่อนขั้นเพราะว่าจะเลื่อนอัตโนมัติครับต้องมาแข่งเพย์ออฟกันอีกทีหนึ่งเกมในบ้านชนะสองตาติดครับในในบ้านชนะห้าเกมจากแปดเกมครับฟอร์มกำลังดีเลยทีเดียวครับสำหรับเกมในบ้านมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับนอริชซิตี้ไปศูนย์ประตูหนึ่งครับทำให้ห่างอันดับที่หกที่ได้รับเพย์ออฟอยู่แปดคะแนนแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมปัญหาเกมนี้ก็คือเกมเยือนที่ฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดีอยู่แล้วด้วยเนี่ยเกมเยือนไม่ชนะใครมาสองเกมติดต่อกันเกมเยือนไม่ชนะใครมาห้าเกมจากแปดเกมครับแนวโน้มเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านเปิดเกมรุกเต็มสูบอย่างแน่นอนหวังเลื่อนขั้นกลับไปเป็นพรีเมียร์ลีกอีกครั้งครับเกมนี้ดูแล้วครับครึ่งแรกเนี่ยน่าจะนำไปสองประตูศูนย์ครับครึ่งหลังแผ่วโดนตีเสมอไปสองประตูสองโดยไม่มีฮีโร่อย่างฟินดาวที่ยิงนาทีสุดท้ายครับเกมนี้ก็คงประมาทไม่ได้ครับทีมเยือนฟอร์มเกมเยือนเนี่ยไม่ค่อยจะดีคาดว่าไม่น่าจะต้านทานไหวครับสกอร์ที่คาดครับเซาท์แฮมป์ตันชนะสองประตูศูนย์ครับรองเซาท์แฮมป์ตันครับผมโอเคสำหรับการวิเคราะห์บอลวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม